วันนี้มาติดตามเรื่อง เอ็น ดี เมียนมากันหน่อยดีกว่านะคะ ชอบอันนี้จังเลย เพจคุณนิกกี้ขยี้ข่าว บอกนางงามอินเดีย สวยดุจมหาราณี ส่วนเมียนมา ความสวยเหมือนกับนางงามมหาชัย <laughs> สวยอยู่เอาอะไรมาโมง ล่าสุด เอ็น ดี เมียนมาออกมาร้องไห้ crying ขอความเห็นใจจากคนทั่วโลก บอกว่าตัวเองแล้วก็นางงามเนี่ยไม่ได้รับความยุติธรรมนะเออ เวทีมิสแกรนด์เนี่ยไม่ยุติธรรมเอาซะเลย อ้างว่าตัวเองแล้วก็นางงามเนี่ยทุ่มเทสุดชีวิตเพื่อมงกุฎในปีนี้ เป็นยังไงล่ะจ๊ะ มงกุฎไปเลยกุฎสมชื่อ แหมหล่อนทุ่มเทคนเดียวหรือ คนอื่นเขาก็พยายามแล้วก็ทุ่มเทนะคะสาว มันมากๆเลย แหมดูรอยยิ้มสิ ยิ้มอินเตอร์กับยิ้มมหาชัยก็ต่างกันนะคะ และที่ยิ่งแซ่บไปกว่านั้น คือเพจน้องธัญรัตน์ถาม้อย บอกว่าบอสณวัฒน์แฉว่า เอ็น ดี Miss Grand เมียนมาเนี่ยพยายามจะปั่นกระแสคนเมียนมาด้วยนะจ๊ะ ทั้งๆที่ปัญหาเนี่ยมาจากตัวเองแค่คนเดียว ตั้งแต่จ่ายค่าลิขสิทธิ์ไม่ครบ มาคุมนางงามตลอดเวลา ต่อสายตรงนางงามเมียนมาปีก่อน และรู้ไหม เขาบอกว่าหลังได้ตำแหน่งอินเตอร์ เอ็น ดี อะพยายามจะคุมพาไปเจอผู้ชายด้วยนะ แต่เธอไม่ยอมจนกระทั่งต้องหนีไปอะโอ้โห คือเป็นเรื่องราวที่เขาบอกว่ามิสแกรนด์ปีที่แล้วอะเขาจะออกมาแฉจ้ะ แล้วไงอีกรู้ไหมเพื่อนๆ บอสณวัฒน์เขายังบอกด้วยนะว่าเหตุผลที่ว่าทำไมน้องแต่แต่เนี่ยมงถึงไม่มาลงสักที ก็บอสมาบอกเองเลยว่าปัญหาเนี่ยเยอะมาก เหมือนกับมาเล่นลิเกไม่ได้มาประกวดนางงามนะ แล้วก็บอกด้วยว่าบอสเนี่ยจะแบน เอ็น ดี เมียนมาไปตลอดชีวิต เจอหน้าที่ไหนแล้วก็ถึงก็จะเอาตำรวจไปจับเลยนะ แถมยังบอกด้วยว่าคนเมียนมาเนี่ยอย่าไปเชื่อคนคนนี้นะ มาทำงานในไทย แถมยังมาหากินแถวสีลมอีกอะอะมันยังไงกันแน่เนี่ย เขาบอกว่าแบบเนี้ยคือเอาเหอะยังไงก็ได้ที่เป็นพม่าที่อยู่ในไทยอะจับแล้วก็ส่งกลับไปให้หมดเลยดีป่ะ บางคนก็บอกว่าที่นี่ประเทศไทยไม่ใช่พม่านะจ๊ะ บอสต้องจัดหนักไปเลยค่ะ บางคนก็บอกว่าดูเหอะตอนที่ประกวดนางงามเนี่ยแค่ตอบคำถามก็แบบเอ้ยขำมากๆเลยอะแต่ว่าที่จุกสุดๆก็คืออะไรนะ เอ็น ดี เมียนมามาหากินแถวสีลมเนี่ยนะแล้วไงอีกรู้ไหมคะสรุปว่าข่าวที่ออกมาเนี่ยเขาบอกว่า เอ็น ดี เมียนมาเคยทำงานในฐานะนายแบบที่เจ้าตัวเนี่ยเรียกว่าผ่านงานท้าทายมาหลายรูปแบบ รวมไปถึงภาพแล้วก็คลิปที่เหมือนกับว่าอยากจะอวย body ของตัวเองในทุกสัดส่วนเลยนะจ๊ะ แล้วก็เขาบอกว่านี่แหละเป็นสาเหตุที่ตอนนี้ เอ็น ดี เมียนมาเนี่ยกำลังเป็นกระแสเลย แถมยังถูกขุดคลิปแล้วก็ภาพต่างๆ มาวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างมากในโลกออนไลน์ แล้วก็มีภาพที่แบบนั่งอลังช่างโชว์โอ้โหสัดส่วนคือแบบว่าใครเห็นใครก็ต้องคิดนะว่าอ๋อเข้าใจแล้วเขาเป็นแบบนี้นี่เอง ซึ่งรู้ไหมจ๊ะว่ามีหลายๆคนนะเข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็น บอกว่าคำเดียวสั้นๆแต่มีความหมาย นั่นก็คือพม่าจะมาเป็นฝรั่งไม่ได้หรอก บางคนก็บอกว่าเล็ก บางคนก็บอกว่าฝากน้ำพริกไปจิ้มจ้ะ บางคนก็บอกว่า ดูแล้วเขาไม่มีวุฒิภาวะในสังคมเลย แสดงอาการออกมาแต่ละอย่างเนี่ยน่าเป็นห่วงน่ารังเกียจด้วยนะ ถ้าไม่บอกว่าเป็นพม่าเราก็เชื่อหน้าตาแบบตอนแรกเหมือนกับคนจะไปขายถั่วอย่างนั้นแหละ บางคนก็บอกว่าเออก็ยังนึกอยู่ว่าอยู่ดีๆเนี่ยทำไม เอ็น ดี เมียนมาถึงดูหน้าตาประหลาดประหลาดดูไม่ค่อยมีวุฒิภาวะเลย บุคลิกก็ดูแปลกๆ บางคนก็บอกว่าอืมแต่แปลกนิดนึงแหละที่ทำไมไม่โดนจับไปเกณฑ์ทหารสักทีรอดมาได้ยังไงเนี่ย บางคนก็บอกว่าขอบอกนะหน้าตามิสแกรนด์พม่าเนี่ยขอยอมรับว่าหุ่นดีจริง แต่หน้าตาเนี่ยก็บ้านๆนะจ๊ะ เทียบกับอินเดียไม่ได้เลย แล้วมาดูคนนี้บอกหน้าตาเหมือนอายุแก่สักสี่สิบเลยทั้งผู้ชายผู้หญิง เขาแจ้งอายุผิดหรือเปล่า เกิดทีหลังหรือว่าพม่าเนี่ยไม่มีระบบการจัดการที่ดีก็ไม่รู้ หน้าตาอืมขอโทษนะคะ ถ้าไม่ได้แต่งหน้าเนี่ยออกแนวโรฮิงญาเกินบางคนก็บอกว่าแต่พม่ารอบเนี้ยทำสำเร็จเลยนะ เรียกว่าไม่ได้ที่หนึ่งแต่เป็นข่าวไปรอบโลกเลย แค่ได้ที่สามดังทุกช่องเลย เขารู้ไงว่าสื่อไทยอ่ะชอบเล่นข่าวดราม่า บางคนก็บอกว่าอู้เห็นแล้วหุ่น เอ็น ดี เมียนมาก็แค่นั้นแหละ อยากจะมาปาร์ตี้ในไทยโถเอ้ย แต่คนไทยเนี่ยไม่เล่นด้วยหรอกนะ เขารู้ทันสถานการณ์ในตอนนี้ แต่บางคนนะคะบอกว่า เอ็น ดี นี่แหละ พานางงามพม่าหมดอนาคต จากที่ได้รองอันดับสองก็น่าจะดีใจสุดๆแล้วนะ งานในวันข้างหน้าก็จะได้งานมากมายแล้วก็มีเงินมหาศาล แต่ตอนนี้ตุ๊บเลยหมดอนาคตไปแล้ว แต่ก็แปลกเนาะ นางก็มาแรงเกิน ถึงนางจะไม่ได้ที่หนึ่ง แต่ถ้าทำตัวน่ารัก คิดว่าน่าจะได้งานมั่งแหละ อาจจะได้เยอะกว่าที่หนึ่งด้วยซ้ำไป ถ้านางเนี่ยชนะใจทุกคนได้ แต่นี่คืออะไรก้อน ตอนนี้คงไม่มีโอกาสแล้วแหละ เชื่อเลยนะ ว่าต่อไปอาจจะต้องเป็นปัญหาระดับชาติ เพราะว่าพื้นฐานจากคนพวกนี้แหละ คือดูสิ นิสัยกระด้างกระเดื่อง อยากจะมาอยู่ในเมืองไทย แทนที่จะทำมาหากินดีๆ จริงๆลึกๆ หวังจะยึดครองแล้ว อู้แบบนี้ต้องตัดไฟตั้งแต่ต้นลม คือช่วยมาดูเลยนะคะ พม่าเนี่ยอยู่แถวไหน ตอนนี้คนไทยไม่ไหวแล้วค่ะ มีมาแต่สร้างปัญหา อยากจะให้ตมในพื้นที่เนี่ยกวาดล้างไปให้หมดเลย ถ้ากลางวันนะ แนะนำอย่าเพิ่งส่งกลับ ส่งไปลอกคลองตามกทมและปริมณฑลซะก่อน และส่วนที่เหลือก็ให้ไปช่วยตักขี้โคลนช่วยทางภาคเหนือให้เรียบร้อยก่อน จากนั้นขับออกนอกประเทศไปเลยค่ะ บางคนก็บอกว่าถ้าเกิดพม่าคนไหนไม่พอใจก็กลับประเทศไปเลยป่ะไม่ต้องมานั่งทำหน้าถลนเหมือนกับการประกวดมิสแกรนด์ตอนนี้แหละแหม คือขอบอกนะ เรื่องประกวดมิสแกรนด์เนี่ยดูหุ่นก็รู้ละว่าประเทศไหนควรจะชนะ ขึ้นบนเวทีแล้วจะสะดุดใกล้ล้มมงได้ที่หนึ่งเวลาประกวดใส่ชุดราตรี เอวก็ไม่รู้อยู่ตรงไหน สะโพกอยู่ตรงไหน แหมดูที่หนึ่งสิ อินเดียนี่แหละสุดยอดละ มาอยู่ไทยทำเป็นรู้ว่ามีพลังเยอะ โอ้ยคิดมากไปซะแล้วค่ะ บางคนก็บอกว่าไม่รู้สินะ ฉันรู้สึกว่าทำไมสันดานพม่าเริ่มออกมาเยอะละ นักขุดไทยเนี่ยจะต้องขุดยันรากเลยนะจ๊ะ สงสัยจะไม่ไหวแล้วล่ะ ดูสิขนาดบอสณวัฒน์ยังไม่ไหวเลย แบบเนี้ยต้องเชิญออกประเทศไทยไปเลยค่ะ บางคอมเมนต์ก็บอกว่าถ้าพูดถึงความสวยของมิสแกรนด์เนี่ยนะ เอาจริงๆนะ อินเดียเนี่ยแค่มองนิดเดียวด้วยตาเปล่า ก็รู้อยู่แล้วว่าอินเดียสวยกว่าพม่าตั้งเยอะ บางคนบอกว่าเรียนเชิญนางงามพม่าหล่อนไปแกะกุ้งต่อเถอะค่ะ อินเดียเขาครบจบสมมง มีความเป็นธรรมชาติมีออร่า แค่เขานั่งเฉยๆ เขาก็ดูสวยแล้วล่ะ แต่นี่อะไรพม่ามาคิดมั่วไปเองว่าตัวเองจะต้องได้ที่หนึ่ง แล้วมาหามากรรมการไทยอ่ะไม่ยุติธรรม แม้มาดูก่อนเถอะ คนไทยเรายังไม่ได้เข้ารอบเลย ตัวเองเนี่ยเข้ารอบมาลึกแค่นี้ก็ดีแค่ไหนละ มันน่าจริงๆ พักซะบ้างเถอะ บางคนก็บอกว่ากรรมการเนี่ยเขาตัดสินว่านางงามที่มงลงอันดับหนึ่งเนี่ยจ้ะเขามีประสบการณ์นะจ๊ะ แล้วเขาก็มีความเชี่ยวชาญเขาคัดออกค่ะ เขาถึงคัดคนไม่ดีออกไงคะ อย่ามาใช้อารมณ์และจริตจักรของตัวเองมาคิดเข้าข้างตัวเองนะจ๊ะ ดูกิริยาของหล่อนด้วย ท่วงท่าทุกมุมในแต่ละชั้นเลย จะไปสู้อินเดียได้ยังไงคะคุณน้อง บางคนก็บอกว่านางนพมาศแถวบ้านอีชั้นเนี่ยยังสวยแล้วก็กิริยางามกว่านี้อีกค่ะ บางคนบอกว่าขอบอกนะว่านางงามพม่าเนี่ยหน้าตาบ้านๆมาก แค่หุ่นดี นอกนั้นนะคือเฉยๆเลย รู้สึกว่าคุณน้องเขามั่นใจมาแบบผิดมากเกินไปนะคะ บางคนก็บอกว่าเพื่อนอีชั้นที่เป็นสาวโรงงานพม่ายังสวยกว่านี้อีกค่ะ แม้ทำมาเป็นยืนงงไม่รับมงไม่รับอะไร ประกวดเสร็จทำไมรีบกลับแล้วจ้าอยู่ต่อไปก่อน เสริมจมูกเสริมอะไรเสร็จหรือยังเนี่ย ขนาดเสริมแล้วนะยังแพ้เลยปะ บางคนก็บอกว่ายิ้มอินเตอร์กับยิ้มมหาชัยเนี่ยเขาต่างกันจ้ะและที่อีกอย่างชอบใส่สายตาแปลกๆ ดูก็รู้ว่านางเนี่ยยังเด็ก วุฒิภาวะคงจะไม่ถึง แต่แม้เป็นยังไงล่ะได้ เอ็น ดี แนะนำมาดี เลยร่วงไปเลยจ้ะ อย่าคิดว่าตัวเองสวยอย่างเดียวนะจ๊ะ แต่อินเดียเนี่ยเครื่องหน้าเขาคมมาเลย พม่าดูเหมือนเติมฟิลเลอร์ซะมากกว่า หน้าก็ยังไม่เข้าที่เลยนะคะ ขนาดยิ้มเนี่ยมุมปากยังไม่เท่ากันเลยค่ะ นางงามมหาชัยเนี่ยถึงยกมงให้ได้นะคะ แต่นางงามมิสแกรนด์คงจะยกมงอันดับหนึ่งให้ไม่ได้หรอกค่ะ บางคนก็บอกว่าคนหนึ่งไม่แต่งก็สวย อีกคนหนึ่งสวยเพราะแต่ง แหมยังจะมามั่นได้ยังไงคะ ว่าตัวเองเนี่ยจะเป็นที่หนึ่ง บางคนก็บอกว่าอินเดียเนี่ยเขาดีจริงๆค่ะ แบบ queen มากๆ สวยรู้ดูแพงสมมง เมียนมานางน่าร้ายอยู่แล้วนะ ความหวานละมุนเนี่ยสู้ไม่ได้เลยแหละ บางคนก็บอกว่าอินเดียเนี่ยหยาดเยิ้มหยดย้อยมากๆ ยิ้มที่แบบสวยสุดๆเลยแต่ว่าไม่ต้องบอกเลยนะคะ ว่าคนที่ได้รองอันดับสองเนี่ยเทียบไม่ติดเลยค่ะ อย่าพูดเอาเรื่อง body มาฟาดเลยนะจ๊ะ สู้เขาไม่ได้หรอกจ้ะ ยิ่งออกมาแบบทำเป็นคืนมงแบบนี้ บอกไม่ต้องเก็บเอาไว้ให้เอาคืนไปเลย แม้รู้สึกว่าเป็นเรื่องที่น่าอายมากกว่า และเพื่อนๆล่ะคะ มีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง ตกลงเนี่ยที่เขาคืนมง เพราะน้องแต่แต่ไม่สมมง หรือว่า เอ็น ดี ตัวดี ที่กลัวจะโดนขุดแฉอดีตก็ไม่รู้นะ อย่าลืมมาร่วมการแสดงความคิดเห็น แล้วก็มาคอมเมนต์เม้นต์ด้วยกันตรงนี้เลยนะจ๊ะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกๆท่านมากค่ะ บาย